สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู YAMAHA GRAND filano hybrid นะครับ อันนี้ก็เป็นรถค่อนข้างจะเดิมๆนะครับ หน่วยยางยังค่อนข้างหนานะครับ สียางอยู่นะครับ รถก็มีรอยตามการใช้งานนะครับ เดี๋ยวจะสีรอบเป็นเรื่องปกตินะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับตรงช่วงนี้นะครับ รถมีรอยตามการใช้งานทั่วไปเลยครับ นี่มีรอยขีดข่วนนะครับ สีก็จะมีรอยตามการใช้งานธรรมดานะครับ อันนี้เป็นสีลอกเรื่องปกตินะครับส่วนปลายแฮนด์สวยครับ สีด้านหน้าสวยนะครับ อันนี้มากับกุญแจหนึ่งดอกนะครับ ไมล์หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับ เครื่องดีครับ ไม่ดังนะครับ ครับ ขอบคุณครับ